กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Five Nights at Freddy สี่ ภาค demo อีกแล้วนะครับผม เอา new game ไหม ไม่ new game ไม่สนุก เอาคืนที่สองไปเลยนะเอาแบบมันๆไปเลยนะคืนที่สองแบบตายหาตายโหงไปเลย โอ้จริงๆนะเนี่ยมันโหดมากนะผมโหดโหดโหดมากจริงๆคืนสองอ่ะ มันมัน คือจะบอกไงดีอะกับ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเล่นให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะนะ คือมันโหดจริงนะผม ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงเรอโอ้เสร็จตอนนี้ อ่าดูเวลาจริงของเราบ้างนะครับห้าทุ่มนั่งอยู่คนเดียวนะครับผม นั่งอยู่ในรถเงาๆนะครับนั่นแหละ ว้าว what the เคเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่เนี่ยเฮ้ย มันมาทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเคมาทางนี้แน่เลยว่ะเดี๋ยวโอ้โหเกือบร้อนร้อนเกินนะครับผมร้อนเกินนี่ผมเป็นเกมที่เดี๋ยวจะบอกเลยว่าโอ้โหแทบจะโอ้โหใจแทบวายเลยนะผมวันนี้เกมแบบเกมดีมีคุณภาพจริงๆนะผม เออนะโอ้โหเกมเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ก็มาใจใจเย็นเฮ้ยมันมันอยู่ทางไหนกันแน่วะเนี่ยมันมันมาสองทางเลยวะคนโอ้โหข้างหลังต้องส่องไม่ได้ไม่ไม่มีอะไรไปตรงกลางเฮ้ยมันเฮ้ยรีบๆหน่อยดิเพื่อนใจเย็นโอ้โหนี่มันเฮ้ยเริ่มจะผ่านไหมเนี่ยโอ้เฮ้ยเมื่อกี้มันเฮ้ยเสียงทางขวาทางขวาทางขวาดูทางขวาโอ้โหมีมาเดี๋ยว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 ทางซ้ายล่ะทางซ้ายล่ะโอ้โหรอดรอดโอ้ยมันเข้ามาอีกแล้วแต่นี่ผมจะไม่มองโอ้โหโอ้มันมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วยังไงต่อโอ้โหคนครับใจจะวายจริงๆเฮ้ยมันน่ากลัวมากนั่งอยู่คนเดียวตอนเนี้ยโอ้โหแล้วนี่คืนที่สองคือมันอะโอ้มันน่ากลัวมากจริงๆอะเฮ้ยนี่หยุดพูดเลยนะเนี่ยนะน่ากลัวมากนะครับผมต้องลองมาเล่นดูเองนะครับ คุณถึงจะได้รู้สึกถึงบรรยากาศอันอึมครึมนั้นโอ้โหเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วไม่ไม่ไม่ไอเด็กไอเด็กไม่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 ใช่เฮ้ยมันเข้ามาทางนี้มันเข้ามาทางนี้มันมาทางนี้โอ้โหเกือบโอ้ดิเสียงดังฟังชัดมากทางนี้ด้วยโอ้โหทางนี้อีกทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งโอ้โหมันจะมาเร็วเกินนะโอ้โหคืนคืนที่สองคืนที่สองนี่มันโหดขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้ยโอ้โหทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางทางทางนี้ทางทางนี้ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยมันมาแล้วเพื่อนโอ้โหเกือบไม่ได้ตรงกลางอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ข้างหลังตรงกลางตรงกลาง โอ้ยโอ้ยข้างข้างข้าง โอ้โหเสียงดังชัดมากเสียงดังฟังชัดมากเสียงดังฟังชัดมากเมื่อกี้ได้ยินไหม โอ้โหไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยทางนี้มาไม่ไม่มาว่ะ ทางนี้ทางนี้จะเป็นทางนี้นะ โอ้โห ไอ้ลุ้นอะตอนเนี้ย ทางทางนี้ทางนี้เริ่มได้ยินครับ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนตีสามแล้วตีสาม เอ๊ะ โอ้โหมาเพิ่มสองตัวจะ โอ้ชิคกี้ ทางนี้ ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วยทางนี้มา เอ้ยทางนี้ยังเออทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้โอ้ย มันโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวจริงน่ากลัวจริงร้อนร้อนร้อนเออเป็นเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับผม นี่แหละคนดูต้องการอย่างนี้นะครับใช่ไหมเออนี่ผมลงทุนทำนะ โอ้ โอ้โหไม่มีนะไม่มีเอาละเราต้องผ่านคืนนี้ให้ได้นะผม โอ้ ตั้งฟังชัดมากฝั่งนี้ โอ้โห โอ้ฝั่งนี้ด้วย เฮ้ยไม่ไม่ฝั่งนี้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 เต็มเลยเมื่อกี้ ตรงกลางหรือเปล่าวะ What the เฮ้ยทางซ้ายใจเย็นอย่าเพิ่งมา เฮ้ยไม่ใช่ทางขวาไม่ ทางขวาหรือเปล่าโอ้โหไม่มีโอ้โหเพิ่มมาอีกไหม โอ้โหทางนี้ชัดเสียงชัดอยู่นะไม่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 ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ตรงกลางเราไปดูยังตรงกลางเราไปดูยังเพื่อน ไปตรงกลาง move ตรงกลางเอ้าไม่ไม่ปิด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 โอ้โหเกือบตาย โอ้โหใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เฮ้ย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  ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ ไม่ใช่มาเหรออุ้ย ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ตรงนี้ใหม่ตรงนี้ใหม่เอ้ย ยังครับยังยังยัง ทางนี้เหรอ ยัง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  อุ้ยชิบหายละจังหวะนี้ไม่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  เอาละ ตั้งสติครับ ใกล้ตีห้าแล้ว โอเค โอเค โอ้เดี๋ยวเราผ่านคืนที่สองได้นี่เราปาฏิหาริย์แล้วผมคือ คุณน่าจะรู้นะครับสำหรับคนที่เล่นนะคือจะโอ้โหอะไรวะ เอ้าโหมาแล้ว โอ้ หัวใจจะวาย <laughs> นี่ลุ้นไม่พอเนี่ยภาวนาด้วย โอ้โหนี่เป็นทริปผีที่ คิดว่าน่าจะน่ากลัวที่สุดแล้วถ้าที่เราเล่นมานะครับผมเออมันลุ้นด้วย ใจใจเต้นตุบตับตุบตับเลยฮะ นะโอเคนะครับผม ถ้าอยากให้มีอีกก็ ขอเข้ามากันได้เลยนะครับตอนนี้เป็นคลิปเดลิเวอรี่เอ้ยตอนนี้เป็นคลิปตามสั่งแล้วนะ คือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะผมก็ไปเรื่อยๆนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป